ข้างหลังเนี่ยหยิบไปหน่อยแล้วไปกองข้างล่าง
โอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ถอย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 
<laughs> โอเคโอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป อย่าบล็อกไอ้สัตว์อย่าบล็อก
เอ้ยอย่าบล็อกมึงอะอย่าบล็อกมึงถอยก่อนกูเข้าไม่ได้กูเข้าประตูไม่ได้ถอยไป เฮ้ย อ๋อเราต้องฆ่าแพะครบ10ตัวแล้วมันก็จะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
เนี่ยเหมือนมันเดือดทุกครั้งที่เราเผาอ่ะ
เออโอเค
โอเคเข้าบ้านรอบเนี้ยไม่น่าจะ
ไป
safe แล้วไม่น่าจะ safe แล้ว
กูรู้หน้าที่แล้ว
อ๋อ
โอเครู้แล้วรู้แล้วว่าทำยังไงรู้แล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยเสียงมัน
เสียงมัน วิ่งทั่วบ้านเลยว่ะ มันออกจากเขตบ้านไม่ได้ใช่ไหมเหมือนฟาสโมปะวะ
กูว่าออกได้ไอ้เหี้ยตัวเมื่อกี้ยังอยู่นอกบ้านเลยบุ๊ก
ไม่รู้ว่ะ
<laughs> นอกบ้านไม่ safe ว่ะ
มึงอย่าบล็อกกูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าเองมึงไม่เข้ากูเข้าเอง
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
หลังข้างหลังวะ
ฮะ
ดูดิ
ไหน
นี่ไง
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อ๋อเผามันได้เผามันได้เผามันได้เฮ้ย slow เฉยๆไม่เผาถอยถอยเข้าบ้านดิถอยเข้าบ้าน
วิ่งวิ่ง วิ่งเลย
เนี่ยแสง UV ไม่ทำงานเมื่อดวงตาเธอเป็นสีแดงมันบอก
อืม เออ ยังไงต่อทีเนี้ย
เอ้ยเราต้องเอาฟางไงฟาง
หยิบ ไอ้นี่ไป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 
กูมีฟางกูมีฟางกูมีฟาง
ไอ้เหี้ยต้องแยกกันเดินปะอย่างนั้นอะถ้าจะเร็วต้องแยกกันเดินปะ
โดโดโด ต้อง แยกกันเจ็บแพะแยกกันจับแพะเหรอ
ใช่
จริง
โอเคก็ได้ถ้างั้นอ่ะ
เอ้ยฟางอยู่ไหนอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ต้องแยกกันหาแพะใช่ไหมถ้างั้น
หาแพ้ก่อนหาแพ้ก่อน
โอเค
ฟางก่อน
เผาแพะพร้อมกันได้ป่าวะ
แต่
มับเสร็จกูไปแล้ว
เจอแพะแล้วเหรอ
ไปแล้วหยิบได้แล้ววิ่งแล้วกูอะ
ชั้น3 แล้วนะ
ไหนมึง
โหใต้หลังคา เฮ้ยแต่ผีมันอยู่ข้างนอกเลยเฮ้ยเฮ้ยผี demon
ผีอยู่ไหนในบ้านปะ
ไม่ demon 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 โอเค
บ้าผีอยู่หลังบ้าน
ไงล่ะ
อุ้ยผีอยู่หลังบ้านอ่ะ
มาบอกคนดีบ้าง
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยออกไงอ่ะมันอยู่หลังบ้าน
บ้า
แพะอยู่ไหนหมดเนี่ย
เลยอ่ะ
ออกไปดิบ้า
ออกยังไงแล้วมันอยู่หลังบ้านเลยอ่ะเฮ้ย
ไปฝั่งนู้น
โดโดโดไปล่อดิเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้
โด
กูว่าเราต้องไปด้วยกันเว้ย
กูถือแพะอยู่กูถือแพะอยู่
แล้ว
เฮ้ย
เอ้ยอย่าบล็อกกูโด
อยู่ตรงไหนกันอยู่ตรงไหนกัน
ชั้น
โดโด
อยู่ตรงไหนกัน
ล่างอยู่ชั้นล่าง
อย่าบล็อกขอร้องโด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 ขอร้องขอร้อง
อยู่ชั้นล่าง
โดโดมันอยู่หน้ากูโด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 กูขอร้องโด
เออบอกอยู่นี่
ไอ้คิดโดแม่งบล็อกกูถอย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 
ไอ้นี้มันมีกรงแพะอีกอันหนึ่งอยู่ข้างบนเว้ยเดี๋ยวรอกูด้วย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 
ไอ้คิดโดแม่งกูบอกให้ไปล่อไม่ล่อแล้วแม่งมาบล็อกกูด้วยนะ
<laughs> โอเคใส่ละเอาแพะมาดิ
อืม
ไป
นี่สุกสุกหอมไหม
อืมแพะย่างอ่ะ
ไปไปไป
งำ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 
เฮ้ย
ไปเสียงมันใกล้วะ ไม่มีอะไรหรอกไปเถอะ
น้องน้องโมโหอะน้องโมโห ต้องจูกว่ากูว่าแม่งถังน้ำมันมีไว้ให้จูกว่าเพื่อน
เออ
เดี๋ยวถังน้ำมันแถวนี้มีอีกปะ
โอเค
มึงเราต้องลงไปข้างล่างกันเนี่ย
ไม่เราต้องขึ้นชั้นบนด้วยแพะอยู่ข้างบน
แต่เรายังไม่มีกุญแจนะ
กุญแจอาจจะอยู่กับใครหรือเปล่า
เออใช่ต้องอยู่คนอื่นใครมีที่เขียน
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โอ้ยผีมาผีมาออกออกออกอย่าบล็อกอย่าบล็อกอย่าบล็อกไอ้ชิบหาย
เฮ้ย วิ่ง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 
เฮ้ยยิงเลยเอาดิเฮ้ยกูตายแล้วกูตาย
มันวิ่ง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 
ถอยมาถอยมาเดี๋ยวสโลว์ให้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยังไม่ตายโอ้ยไอ้ยาโดต้องได้รับการรักษาป่ะกูว่า เป็นไง body block ไอ้ชัน โอ้ยเหี้ยแล้วมันวิ่งแล้วนะตอนเนี้ยมันวิ่งแล้วนะ นี่แค่เผาตัวที่สองมันคือมันวิ่งแล้วนะ ถ้ากูเผาตัวที่สามไม่ warp เลยเหรอ
นั่นดิไอ้เหี้ย
โอเคตอนนี้ใครเอ้ยกดตัว K หน่อยใครมีไอ้นี่ เขียนว่า attic key อ่ะมีใครเขียนว่า attic key ปะ
กูมีกรงห้อง
กูมีแต่ basement กับไอ้ทีวีอ่ะ
กรงห้องใต้ดินอ่ะกรงห้องใต้ดินอ่ะ
กรงห้องใต้ดินเหรอน่าจะใช่
ของ
เออ
ข้างบนแต่ attic มันเป็นห้องใต้หลังคาเรายังไม่เจอกุญแจเหรอ
เออเราอาจจะยังไม่เจอกุญแจเว้ย
น่าจะไม่เจอ ปะ
งั้นเราต้องเช็คห้องไหนชั้นบนชั้น หรือชั้นล่างที่เราเปิดประตูไม่ได้บางอัน
ถ้าเราปิดประตูเนี่ยมันมาได้ปะ
โอ้ยเหี้ยเมื่อกี้
มันเปิด
เฮ้ยเสียง
แบบใจ
คิดว่าผีเปิดประตูไม่ได้เหรอ
มันอยู่ไหนวะ
กูบอกเลยว่า
โอเคมันน่าจะอยู่ฮอลเวย์เมื่อกี้ว่ะ
ใจหายเลยสัตว์เมื่อกี้
นี่ไงเปิดได้
เสียงมันอยู่ขวามือเนี่ย
แพะอยู่นี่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  แพะมากินมากินมากิน แต่กูจับมันไม่ได้ต้องรอมันกินก่อนเหรออย่าขวางกูนะอย่าขวางกู
ใช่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 
ไปจับละเผาต่อไปเผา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 
เออ ไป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 
ไป run
มีใครมีอ๋อน้ำมันอยู่นู่นใช่ไหม
run run นี่ไงนี่ไงถังน้ำมันอยู่เต็มตรงนี้เต็มเลย
ไม่ต้องเดี๋ยวเอาหัวที่ถือไว้ ไป
อู้ บายบายไอ้หนู
เฮ้ยเสียงอะไรหัวเราะเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้
แอะต้นกลางวะ
มีกุหลาบตรงนี้มีกุหลาบตรงนี้มีกุหลาบ
ฝนตกเหรอ โอ้เสียงดัง
เออนั่นดิ
มีอะไรก็ใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันนะ
เออ
ไอ้สัตว์เมื่อกี้แม่งวิ่งมา
ฝนตกด้วย
อัดหน้ากูเลย
เธอขึ้นเสียงใส่เราทำไมอ่ะเธอ
เออเธอนิสัยไม่ดีนะเนี่ย ตีนะ
อย่าใช้อารมณ์ดิเฮ้ยกูจะเอาถังน้ำมันมาทำไมเนี่ย
ใต้ดินป่ะ
ตีนะ <laughs> ฟาดด้วยฟางนะ
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย เอาฟางไปด้วยเออเอายังไงเราจะเข้าทางไหน
อุ้ยโอ้โหร้อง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 มันร้องมันร้องเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ลงใต้ดินปะลงใต้ดินปะ
แป๊บนึงขอส่องก่อน
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
สวัสดีครับ
อุ้ยถอยถอยเลยถอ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 ย
โอ้ยมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว
ส่อง UV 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 แล้วจุ๊ก เฮ้ยมันออกมาแล้วโอ้โหแม่งวิ่งเร็ว ตามันแดงปะ
เข้าเลยจังหวะเนี้ยจังหวะนี้กูเข้าแล้ว
เฮ้ยบามหันมาส่อง UV ให้ด้วยโอเคมันนิ่ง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 เข้าบ้านเลยมันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว
เข้ามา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 มา
นี่ก็วิ่งสิจ้าไอ้สัตว์วิ่งวิ่ง
ขึ้นชั้นสอง
โดนัทมาเร็วโดนัท
ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสองโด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 หยิบพิวไปหยิบพิวไปหนึ่งโดโดโดหยิบพิวไปหนึ่งขึ้นชั้นบน
หยิบพิวเหี้ยไม่หยิบแล้ว
ขึ้นชั้นบนอีกชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสามเลยขึ้นชั้นสามเลยขึ้นชั้นสามขึ้นชั้นสาม
โอเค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 
ไปดูว่ามีใครมีกุญแจกรงแพะหรือเปล่า อ้าวเฮียทางไหนวะเนี่ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กรงแพะอยู่แถวนี้ตามมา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  เนี่ยอยู่เนี่ยใครมีกุญแจ
จุกตรงไหนได้มั่งวะเฮ้ยตรงนี้จุกได้นะดู
ไม่มีไม่มีว่ะไม่มีว่ะ
มึงหาทาง
บาม
ไม่มีว่ะ
มึงหาที่
มีกุญแจปะ
มึงหาจุดจุกไปเลย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีกูคิดว่ากูไม่มี
ลงเนี่ยลงซ้าย
ไม่มีเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
Attic Cage Key แล้วงั้นเราต้องหากุญแจเนี่ย
อืม
ใช่
โดกลัวอะไร
แตกหนึ่ง
สวยงาม
เฮ้ยหยิบถังหยิบทำนั้นหยิบถังน้ำมันไปหน่อยไอ้เหี้ยลิ้นพันกันข้างหลังเนี่ยหยิบไปหน่อยแล้วไปกองข้างล่าง
แมนแมน
โอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ถอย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 
<laughs> โอเคโอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป อย่าบล็อกไอ้สัตว์อย่าบล็อก
เอ้ยอย่าบล็อกมึงอะอย่าบล็อกมึงถอยก่อนกูเข้าไม่ได้กูเข้าประตูไม่ได้ถอยไป
<laughs> กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ตึงแตกหนึ่ง
เฮ้ย demon
นี่เผาแม่งเอ้ย ไอ้เจ้าดีมัน
โอเคถังน้ำมันอยู่นี่ ห้องหลักเราอยู่ไหนที่เรารวมของอะอยู่ตรงไหนวะ โอเคห้องนี้ ตั้งถังน้ำมันไว้ก่อน เดี๋ยวกูไปเอาของจากห้องนี้เพิ่มนิดนึง โอ้ยเสียงมันดังมากเลยอ่ะ
ใช่
มันอยู่ไหน ข้างบนเหรอ ไอ้เหี้ยมึงเฮ้ยมันอยู่กูเอาวะ เฮ้ยมันอยู่มันมาหากูมาหากูช่วยส่องหน่อยโดโดช่วยส่องหน่อยยูวีกูจะหมด
น่าจะอยู่กับมึงอะ เฮ้ยมึง กูเศร้าอยู่กูเศร้าอยู่กูเศร้าอยู่
โอเคโอเคโอเค
ไปบุ๊กไปไป
วิ่งวิ่งวิ่งโดวิ่งขึ้นบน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 
วิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่ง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 เหมือนพี่ตูน
กูสบายตัวแล้วกูบอกแค่นี้แหละ
โอเคโอเคโอเคมันไม่มาแล้วมันมามันโดนมันไม่มาแล้วมันไม่มาแล้วมันมาแล้ว
วิ่งเหมือนพี่ตูน อะไร
เออ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย demon เครียด demon แม่งสังเกตยากมากเลย
ต้องหากุญแจให้เจออ่ะ
ชิบหายแล้ว เฮ้ยมันอยู่กูตายดิตายดิจะมาแล้ว
ไอ้ดิน
แตกหนึ่ง
ไอ้แพ้ แพ้แพ้กูเจอแพ้แต่ฉันกลัวแพ้ฉันกลัวแพ้
หากุญแจโดโดช่วยกันหากุญแจ
ฉันหนึ่งมีแพ้อยู่ตัวหนึ่ง
เหลือหายอยู่เนี่ย ไปดิ
มันตามกู เอ
มาหยิบมาแล้วเหรอ
้ยมันอยู่หลังกูล่าสุด
เฮ้ยวิ่งดิครับโอ้โหมันอยู่หลังกูแล้วโผล่มาจากประตูนั้นโดวิ่งดิโด
ว้าย
ไอ้เหี้ย
กูตายปะเนี่ย
มึงโดนอะไรอ่ะ
กูโดนมันจับอ้า
เอ้า ตายเหรอไปช่วยทันปะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันลากกูไปไหนวะ
อยู่ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ข้างนอกอยู่ข้างใน
กูโดนลากไปขังไหนไม่รู้
อยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน
เออกูอยู่ โหกูอยู่ชั้นสามเลยห้องใต้บันไดอ่ะ
โอเคโอเคกำลังขึ้นไป
มันอยู่กูไอ้เหี้ยกูคาน
เอาเรื่องไงเรื่องไงไอ้บ้านอยู่ข้างบนนั่นไง
อ๋ออ๋อเดี๋ยวทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยระวังรถมันอยู่กูระวังอย่ามาอย่ามาอย่ามามันอยู่กู
เฮ้ยเราไม่เราส่องไฟใส่มันได้สตันมันได้ปะ ทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูลืม
นี่ บุ๊กตรงนี้บุ๊ก
กูต้องคานหลบเหรอ
เคขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมากูกำลังคานไปกูกำลังคานไป
เออคานมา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 คาน
เออ
ต้องเอา first aid heal ปะวะกูไม่มีนะโดมีปะ
เออ
เออว่ะไม่ได้เอา first aid มาว่ะไปเอา
โอเค คานมาคานมาคานมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
กูหยิบมาละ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 
อ๋อ that's hurt เออ pick me up
<laughs>
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ใจเย็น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 
ปั๊มปั๊มกูดูอยู่ปั๊ม
โอเค
เออเออไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยตอนโดนมันจับอ่ะ
อ๋อโอเค first aid เอาไว้ชุบเอาไว้ชุบ โดนลงไปดิ
ไอ้เนี่ย
มันอยู่ชั้นสามลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
เราต้องไปเปิดใครมี ใครมีกุญแจห้องนั่นนะห้องทีวีอ่ะเพราะว่าทางทีวีมันอยู่
อ๋อ
กูมี
หลังบ้านหลังบ้านห้องทีวีมันอยู่หลังบ้านห้องทีวีอยู่หลังบ้านนี่ตามมา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยกูเปิดแล้วนี่กูเปิดแล้วนี่
เปิดแล้วเหรอ
กูเปิดไปแล้วใช่กูเปิดไปแล้วสองประตูเนี่ยที่กูบอกว่าเรายังไม่ได้เข้ากันอ่ะ
โอเคถือ first aid ก่อน มีกุญแจปะ
อ๋อต้องการกุญแจห้องทำงานว่ะ
มีดอกไม้ไหม
ห้องทำงานกูมีปะเฮ้ยกูมีนี่ไงเปิดละ เฮ้ยเหี้ยทำไม โอเคแล้ว
โด เวลายืน <laughs> ยืนแค่ย่าประตู
โดมึงชอบขวางประตูอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่ไงห้องทีวีอยู่นี่
อืม มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
อืม
ทีเปิดประตูไม่ได้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยมีดอกไม้อยู่หลังตู้ดอกไม้หลังตู้ดอกไม้หลังตู้
เออ
เอ๊ะ หาดอกไม้ว่ะ
อืม
แม่
ไป เจอกุญแจไหมไม่เจอใช่ปะ
ไม่เจอต้องเอากุญแจแพะข้างบนอ่ะเฮ้ยไปใต้ดินปะใต้ดินเรายัง
เฮ้ยแพ้
นี่แพะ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 หลังบ้านจับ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 
ไม่มีฟางไม่มีฟาง
นี่ไงมันเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
หยิบหยิบหยิบมาล่อดิอันนึง
<coughs> ต้องวางต้องวางโดต้องวาง
โอเควางเลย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 
เฮ้ยอย่าขวาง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 กูออกไม่ได้อย่าขวางอย่าขวาง
โอเคมีรอ จับเลยจับเลย เดี๋ยวให้โดจับก่อนให้โดจับก่อน
เอ้ ยไปเลย
โอเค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 
ไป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 
ไป
บ้านมันถือน้ำมันอยู่ปะ
ไม่ไม่ไม่แต่กูเอาน้ำมันมาเตรียมไว้ละเยอะเลย
โอเค โอ้สวยงาม
ไป
โอ้ย
ไม่เอาอย่าร้อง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 ไม่เอาไม่ร้องนะไม่เอาไม่ร้องนะ
อย่าร้องเลยอย่าร้องอย่าร้อง อย่า อ่า อีเอเอ
โอ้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  เสียง
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
อุ้ยออกมาไอ้ร้องให้ทีดี กูเข้าใต้ดินแล้วทุกคน
โอเคโอเคไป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 เข้าใต้ดินเข้าใต้ดินมาสตาร์ทแล้วมาสตาร์ทแล้ว
ใต้ดินวิ่งขึ้นบน
โหถ้าแบบเล่นไปไกลๆแล้วแบบสักแบบหลายๆตัวกูว่ามันน่าจะ ตาแดงแล้วเราสตาร์ทมันไม่ได้แน่ๆเลย
นั่นดิ
ตามมาตามมาตรงกูตรงกูตรงกู มึงได้แล้วเหรอ
ไม่เจอกูคิดว่า
กุญแจเคสอะ
กุญแจไม่อยู่ข้างบนจริงๆเหรอ
เฮ้ยแต่ใต้ดินใต้ดินใต้ดินกูเห็นประตูอีกบานหนึ่งนะเว้ย
เอาไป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 ใต้ดินไปใต้ดินไปดู
ที่ปิดอยู่อะ
Oh shit, not good.
เฮ้ยมันอยู่ห้อง hallway เมื่อกี้
ไปไปไปวิ่งดิอย่ามอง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 
เฮ้ย demon demon
ไปไหนกัน โอเค
ออกแล้วว่าแล้วคือ เราต้องไปใต้ดินดิ
ใช่ใช่ใช่ต้องไปข้างหลัง เฮ้ยมันอยู่ข้างบนตรงนี้มันอยู่ข้างบนตรงนี้มันกำลังจะลงมาป่ะวะถอยไปโดโดโดมึงอย่าบล็อกประตูดิ โอเค UV กูจะหมด UV กูจะหมด โอเคมันตันละไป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 ข้างหลังไปข้างหลังวิ่งไปข้างหลังไป
เฮ้ยติดสตาร์ทแล้ว
หุ้ย demon fuck off
เฮ้ยมันตามไปบุ๊กไปแล้วว่ะ
มันตามกูอยู่ใช่ไหมเสียงกูตึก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 เลยอยู่ข้างหลังกูไม่ได้ไอ้เหี้ย UV กูจะหมดด้วย
โชคดีนะทุกคน
โชคดีนะ
กูวิ่งขึ้นข้างบนแล้ว
บ้าถอยไป โดนแล้วถอยไปมึงมาผิดทางแล้ว มึงมาผิดทางแล้ว
ไปแล้ว
มึงมาผิดทางแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ย demon อีกแล้วอย่ามายุ่งกับกู ไอ้เหี้ย demon อีกแล้วทำไมมันเยอะจังวะ
อู้ demon สองตัว demon สองตัว double kill
มันมาทางนี้ว่ะ
เฮ้ยข้างหน้ากูคือทำไมกูไม่ได้หยุดไม่ได้เจอชิบหายแล้วอ้า